สวัสดีครับวันนี้พบกับผม FusionGaming นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดของเกมดาบพิฆาตอสูรครับ โค้ดนี้เออเป็นโค้ดเออเหมือนแบบฉลอง สองแสน sub ซะมากกว่า โค้ดนี้จะแจกเงินประมาณไอแจกเลเวลสามเลเวล แล้วก็ได้ค่าของเออตระกูล สามารถเปลี่ยนตระกูลได้อีกห้าสิบถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะครับ โอเค ไปชมโค้ดกันเลยไหม ชมโค้ดกันเลยดีกว่า นี่นะครับ นี่เข้าไปใส่ปุ๊บ นี่ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ผมใส่โค้ดไปแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้น อะไรมันเลยขึ้นแบบนี้ แต่ผมใส่โค้ดไปแล้ว แล้วผมจะเขียนไว้ใต้ ใต้คอมเมนต์แล้วกัน โค้ดเนี้ย ผมจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ นี่ เอาออกไปดูกันว่ามันได้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วผมก็สุ่มตระกูลไปแล้วด้วย ผมสุ่มไม่ ผมสุ่มครั้งเดียวอะได้ตระกูลของเอ่อทันจิโร่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทันจิโร่ดิ เออเซนอิสึเลย skill ของเซนอิสึ จะเสียดายมันเอื้อสำหรับมนุษย์มากไปหน่อย เพราะผมเป็นอสูรไง แล้วก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่ เนี่ยมันเอื้อเซนอิสึคาซึมะ นี่ ของนี่ tier สุดท้ายเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โหมดความเร็ว ก็อตเสนอชื่อกิลแคกิลแคน เพิ่มความเร็ว ปาร์ตี้บัฟกับคามาดะ บวกสามสิบพลังชีวิต บวกสองตึ๊ดๆบวกหนึ่งร้อยความแข็งแกร่ง บวกหนึ่งร้อยยี่สิบพลังชีวิต ดาบบวกหนึ่ง แต้มล็อกบวกหนึ่ง อาวุธบวกหนึ่งโอเคครับ สำหรับการแจกโค้ดวันนี้ก็พอในเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ไปกันเลยดีกว่า จบในเพียงเท่านี้ let's go.